เบา Podcast เรื่องเล่าที่อยากให้คุณใจเบาก่อนนอน สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ มาพบกับคุณในค่ำคืนนี้นะคะ วันนี้ของทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ เชื่อว่าในทุกวันเนาะบางวันก็เป็นวันที่ดีแฮปปี้นะคะ บางวันก็เป็นวันที่มีเรื่องให้บ่นหรือว่าให้คิดมากนะคะ วันนี้ค่ะ แดงเลยนึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาเป็นบทหนึ่งที่แดงเคยพับไว้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบ่นค่ะ เดี๋ยววันนี้เราลองมาคุยเรื่องนี้กันเนาะ หยิบมาจากหนังสือชื่อ Old Little Book of Happiness นะคะ สิ่งสำคัญในชีวิตที่โรงเรียนไม่ได้สอน เป็นหนังสือของสำนักพิมพ์ช็อตคัทนะคะ ชื่อบทมีชื่อว่าเลิกคร่ำครวญเสียที เขียนโดยคุณร็อกแซนเกย์นะคะ ลองไปฟังกันเลยค่ะ ฉันอาศัยอยู่ในชนบทของประเทศสหรัฐอเมริกามา 9 ปี เริ่มจากรัฐมิชิแกน ที่ซึ่งฉันเรียนต่อปริญญาเอก จากนั้นย้ายมาเป็นศาสตราจารย์ในตอนกลางของรัฐอิลลินอยส์ และปัจจุบันอยู่ที่รัฐอินเดียนา ในสถานที่ซึ่งเกือบทุกคนอยู่อาศัยกันมาทั้งชีวิต ฉันรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้า เป็นคนจากข้างนอกที่มองไปข้างใน มีแค่ไม่กี่อย่างที่ฉันชอบทำมากกว่าการตัดพ้อถึงการแบ่งแยกทางภูมิศาสตร์ของฉัน ฉันเป็นมังสวิรัติจึงไม่มีที่กินอาหารค่ำดีๆ โดยไม่ต้องขับรถไกล 50 ไมล์ ฉันเป็นคนผิวดำ จึงไม่มีที่ให้ทำผมโดยไม่ต้องขับรถต่อไปอีก 50 ไมล์ ฉันเป็นสาวโสด และบางครั้งตัวเลือกในการออกเดทก็ค่อนข้างน่าสยอง ส่วนสนามบินหลักที่ใกล้ที่สุดก็อยู่ห่างออกไปตั้ง 2 ชั่วโมง ฉันนำเรื่องพวกนี้ไปบ่นให้พ่อแม่ น้องชายและเพื่อนๆฟังฉันบ่นใส่อีเมลและบทความที่น่าสงสารเสียยืดยาว รู้สึกดีชะมัดที่ได้พูดว่า ฉันทุกข์นิดหน่อย มาฟังความทุกข์ของฉันสิ โถ ความทุกข์ทรมานนำมาซึ่งความสง่างามมากกว่าความเบิกบานใจ บางครั้งก็ดูเหมือนว่าการพร่ำบ่นเป็นภาษากลางในหมู่เพื่อนฝูงของฉัน เราทุกคนต้องมีเรื่องไม่พอใจบางอย่าง เพื่อนๆที่อิลลินอยส์บ่นเรื่องรถไฟไปชิคาโกและที่มันไม่เคยตรงเวลาเลย ส่วนเพื่อนๆที่อยู่ในเมืองใหญ่กว่าก็พากันบ่นเรื่องค่าเช่าแสนแพง และกลิ่นแปลกๆบนรถไฟใต้ดิน เพื่อนที่แต่งงานแล้วบ่นเรื่องคู่ครอง เพื่อนที่ยังโสดบ่นเรื่องการออกเดทห่วยๆ และฉันไม่อาจเข้าถึงเพื่อนๆที่มีลูกได้ด้วยซ้ำ การบ่นอนุญาตให้เรารับรู้ถึงความไม่สมบูรณ์แบบโดยไม่ต้องทำอะไร มันปล่อยให้เรารื่นเริงหรรษาอยู่ในความเฉื่อย เราทุกคนมีแนวคิดอันยิ่งใหญ่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร หากเพียงแต่เรามีนี่ หรือทำนั่น หรืออยู่ตรงโน้น บางทีการบ่นอาจช่วยเชื่อมโยงช่องว่างที่กว้างใหญ่ไพศาล ระหว่างตัวตนในโลกแห่งความเพ้อฝันกับความเป็นจริง แต่มันก็ทำให้ฉันสูญเสียความสามารถในการมองเห็นสิ่งต่างๆด้วย ขณะที่ฉันอาจไม่ชอบที่ที่ตัวเองอาศัยอยู่ แต่ยังมีคนอีกมากมายที่ภูมิใจจะเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าบ้าน เมื่อเร็วๆนี้ที่งานเลี้ยงกับเพื่อนร่วมงานบางคน ขณะที่ฉันคร่ำครวญถึงทุกอย่างที่ทนไม่ได้เกี่ยวกับเมืองของเรา ทันใดนั้นฉันก็สังเกตเห็นว่าเกือบจะตลอดเวลานั้น พวกเขาเอาแต่เงียบและขยับตัวอย่างอึดอัด ช่วงเวลาอันต่ำต้อยนั้นผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวฉัน การบ่นอาจทำให้สบายใจ ทว่าการยอมรับก็เช่นกัน ไม่มีสถานที่ที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบหรอก จะต้องมีบางอย่างให้คร่ำครวญเสมอ ด้วยการมุ่งความสนใจไปที่ความคับข้องใจของฉัน ฉันเสี่ยงจะพลาดช่วงเวลาแห่งความเบิกบานใจอันเปี่ยมคุณค่า น่าตื่นเต้น ช่วงเวลาเหล่านั้นในระหว่างขับรถทางไกลกลับบ้านจากสนามบิน ที่ฉันมองทุ่งหญ้าราบเรียบ สีเขียวเฉดต่างๆอันน่าทึ่ง ขณะที่หน่ออ่อนของต้นข้าวโพดแทงยอดขึ้นมาจากดิน ที่เพิ่งไถโพลนหมาดๆ ที่ฉันมองยุ้งฉางไม้ที่สีหลุดลอกซีดจาง และอุปกรณ์ทำฟาร์มทุกประเภทขนาดมหึมา ทว่ามีความสุนทรีแฝงอยู่ในการที่สัตว์ยักษ์เหล่านี้ส่งเสียงก้องกระหึ่มไปทั่วแผ่นดิน เมื่อกลับถึงบ้าน ฉันยืนอยู่บนเฉลียง แงนมองท้องฟ้ายามค่ำคืน แล้วก็เห็นดาวทุกดวง และรู้ว่าฉันไม่มีอะไรให้พร่ำบ่นแม้แต่น้อย การบ่นจริงๆแล้วโดยส่วนตัวแดงก็มองว่าไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะคะ ก็ทำให้เราได้ระบายแล้วก็สบายใจเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าช่วงไหนเราบ่นมากเกินไป บ่นบ่อยเกินไปก็อยากให้เราหันกลับมามองนะคะว่าเรากำลังมุ่งความสนใจไปที่เรื่องที่เราไม่สบายใจค่ะ แล้วเราก็จะพลาดโอกาสในการมองอีกร้อยอีกพันเรื่องเลย ที่เป็นเรื่องโชคดีในชีวิตของเรา หวังว่าบทความนี้จะทำให้คุณมีค่ำคืนที่ดีนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ